สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกุนซือกาลาเชื่อกุนโดกันมีใจหวังคว้าตัวมาร่วมทีมไม่ต่อขอนะ โอคานบูรุกกุนซือของกาลาตาลายเปิดเผยถึงความชื่นชมในตัวของอินคายกุนโดกันเป็นอย่างมากมิดฟิลด์มากประสบการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้รายนี้กุนซือของกาลาตาลายนะครับยอมรับอย่างตรงไปตรงมานะครับว่านักเตะรายนี้เป็นเป้าหมายที่ทีมอยากได้พร้อมระบุว่าหวังจะเห็นกุนโดกันสวมเสื้อของกาลาตาลายหลังสัญญาของนักเตะกับแมนซิตี้นั้นหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับอินคายกุนโดกันนะครับเป็นนักเตะที่ทุกคนอยากได้เราเองก็เช่นกันนะครับเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่มีใจให้กับกาลาตาลายอยู่แล้วแต่ถ้าวันหนึ่งเขาได้สวมเสื้อกาลาตาลายนั่นจะทำให้แฟนบอลทุกคนมีความสุขมากตอนนี้เขายังเล่นให้กับแมนเชสเตอร์และแนวโน้มสูงที่เขาจะอยู่ต่อจนจบฤดูกาลแล้วมาคอยดูกัน นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของทางด้านกุนซือของกาลาตาลายนะครับที่อยากได้กุนโดกันไปร่วมทีมนะครับดูกายเคริโมกูนะครับตำนานของกาลาตาลายนะครับออกมายืนยันเช่นกันว่ากุนโดกันคือเป้าหมายของทีมในปี 2025 อย่างแน่นอน เขาได้กล่าวเสริมนะครับบอกว่าผมไม่ชอบขายฝันให้ใครหรอกนะแต่ว่า 90% เป้าหมายของเราคือกุนโดกันแน่นอนเราอยากคว้าตัวเขามาร่วมทีมให้สำเร็จ นี่นะครับกาลาตาลายนะครับอยากได้กุนโดกันไปร่วมทีมแบบเอาจริงเอาจังมากเลยนะครับตอนนี้ มาดูข่าวต่อมาเป๊ปบอกซาวินโญ่ดีกว่ากริลิชทุกอย่างอ้าวยังไงครับเป๊ปนะครับกุนซือของแมนซิตี้นะครับชี้แจงว่าตอนนี้ซาวินโญ่มีทุกอย่างที่เหนือกว่าแจ็คกริลิชนี่คือเหตุผลที่ได้ลงก่อนพร้อมปลุกเร้าลูกทีมให้ต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งขึ้น ตอนนี้ซาวินโญ่มีทั้งสภาพร่างกายและเรื่องอื่นทุกด้านเหนือกว่าแจ็คผมต้องการแจ็คคนที่เคยคว้า3แชมป์กับเราหรือไม่ใช่ผมคิดแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้ผมพยายามซื่อสัตย์กับตัวเองผมต่อสู้เพื่อแจ็คอย่างมากผมพยายามเรียกร้องให้เขาทำผลงานแบบนั้นอีกครั้งในทุกการฝึกซ้อมและเกมการแข่งขันแต่เมื่อไม่เป็นเช่นนั้นผมก็ใช้ซาวินโญ่มีใครคิดว่าซาวินโญ่ไม่สมควรได้เล่นบ้างนั่นคือเหตุผลที่ผมส่งเขาลงเมื่อแจ็คมองดูตัวเองเขาจะเห็นการแข่งขันที่ต้องเจอกับซาวินโญ่มีสถิติการผ่านบอลหน้าเขตโทษมากกว่าคนอื่นในตำแหน่งเดียวกัน2สัปดาห์ก่อนแจ็คบาดเจ็บอีกครั้งและต้องได้เวลาจับจังหวะตัวเขาเองรวมถึงปีกคนอื่นต้องสู้กับซาวินโญ่โดยตลอดเวลานี้พิสูจน์ตัวเองว่าสมควรเล่นได้หรือไม่ผมไม่เคยมีข้อสงสัยในคุณภาพของลูกทีมของผมแต่ว่าตอนนี้พวกเขาพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดสิ่งสำคัญคือไม่ใช่อดีตหรืออนาคตแต่มันคือผลงานในปัจจุบันนี่นะครับเป๊ปนะครับก็ได้พูดนะครับได้บอกได้ชี้แจงอย่างชัดเจนนะครับบอกว่าซาวินโญ่นะครับมีดีกว่าแจ็คกริลิชแทบทุกอย่างเลยนะครับพร้อมกระตุ้นแจ็คกริลิชนะครับให้กลับมาสู่ฟอร์มที่ดีนะครับ ในทุกๆการซ้อมนะครับเพื่อแย่งตำแหน่งของตัวเองกลับมาให้ได้นะครับมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้เรือใบยิ้มคูซานอฟพร้อมลาลองเดือนนี้ Manchester City นะครับได้รับข่าวดีในดีลของอับดูโคดีคูซานอฟกองหลังดาวรุ่งวัย 20 ปีจากลองหลังจากที่ปีแอร์เดออสซี่ผู้อำนวยการบอร์ดบริหารของสโมสรได้ออกมายืนยันว่านักเตะมีโอกาสที่จะย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้เดออสซี่นะครับเขาได้กล่าวว่าคูซานอฟนะครับจะย้ายทีมในเดือนนี้แต่ว่ายังไม่มีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องการย้ายมันขึ้นอยู่กับข้อเสนอที่สมเหตุสมผลและเหนือสิ่งอื่นใดคือการสร้างสมดุลให้การเงินเหมาะสมข่าวนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีของ Manchester City เลยนะครับที่กำลังจับตาดีลนี้อย่างใกล้ชิดหลังจากที่ทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมายืนยันอีกครั้งนะครับว่าเรือใบสีฟ้าตอนนี้ได้เดินหน้าเจรจากับทั้งตัวนักเตะและต้นสังกัดของนักเตะเองนะครับตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเรือใบสีฟ้าเลยนะครับก็ต้องมาดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วแมนซิตี้จะสามารถปิดดีลนี้มาร่วมทัพได้หรือไม่มาดูอีกหนึ่งข่าวถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพื่อนร่วมเมืองของเราทำได้ดีมากๆนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ บุกไปเยือนถึงแอนฟิลด์นะครับแต่สามารถคว้า1แต้มจากแอนฟิลด์มาได้นะครับทำให้ตอนนี้ตารางคะแนนของแมนซิตี้แล้วก็จ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนะครับขยับเข้ามาใกล้กันนะครับโดยคะแนนในปัจจุบันนะครับแอดมินอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยนะครับตารางคะแนนในปัจจุบันนะครับอัปเดตในวันที่6มกราคมนะครับอันดับ1นะครับเป็นลิเวอร์พูลนะครับแข่ง19นัดนะครับมี46คะแนนนะครับอันดับ2อาร์เซนอลนะครับแข่ง20นัดมี40คะแนนนะครับอันดับ3นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง19เกมนะครับมี37คะแนนนะครับอันดับ4นะครับเชลซีแข่ง20เกมนะครับมี36คะแนนอันดับ5นิวคาสเซิลนะครับแข่ง20เกมมี35คะแนนและอันดับ6แมนซิตี้นะครับเท่ากับตอนนี้นะครับแมนซิตี้ตามหลังลิเวอร์พูลเพียงแค่11คะแนนเท่านั้นนะครับและถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไปลิเวอร์พูลสะดุดและแมนซิตี้ของเรานั้นสามารถทำผลงานพรวดพลาดขึ้นมาได้ทุกเกมทุกเกมทุกเกมนะครับนั่นจะเป็นโอกาสของ Manchester City อย่างแท้จริงเลยเอาละครับก็ถือว่ามีความหวังนะครับ ใน EP นี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ